สวัสดีครับ สวัสดีครับเช้านี้อุ๊ชิตับพาพ่อแม่พี่น้องมาชม การเลี้ยงมดแดงครับ วันนี้ผมเอาหัวปลาชะโดมาเลี้ยงมดแดงมาดูผลงานครับพ่อแม่พี่น้องมดแดงกำลังไต่โยเยโยเย มากินหัวปลาชะโดโหพ่อแม่พี่น้องขนาดต้นนี้นี่ ยังไม่เคยมีมดแดงครับเพิ่งมาเจออยู่วันสองวันตอนนี้ลงมากิน ซากหัวปลาชะโดครับกินแล้วเขาก็จะเอาพวก อาหารตรงนี้ไปเลี้ยงไข่มดแดงไปเลี้ยงตัวเรียกแม่เป้งเลี้ยงไข่นี่ครับมาดูครับ ทหารมดแดงอย่างเยอะครับอยู่เยอะอยู่เยอะไต่กิน ปลาชะโดครับไต่กินซากปลาชะโดครับ ก็วิธีการเลี้ยงง่ายๆครับใครมีซาก สัตว์เนาะซากสัตว์เก่าๆซากสัตว์ตากแห้งตากแห้งก็เอามาแขวนไว้ตามต้นไม้ ต้นไม้ที่เขาชอบที่มดแดงชอบอยู่ก็คือต้นมะม่วงครับที่ผมสังเกตเห็นต้นมะม่วงทุกสายพันธุ์ครับเขาจะชอบอยู่ครับ นี่ครับ วิธีการง่ายๆเราเลี้ยงไว้เพราะว่าทุกวันนี้มดแดงค่อนข้างที่จะหายากครับเพราะว่าบางที่เรา ไปหาในเขตพื้นที่ของคนอื่นเขาห้ามครับก็ห้ามหาให้หาก็ห้ามให้จับก็ห้ามให้สอยเพราะว่าเป็นเขตส่วนบุคคลเพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนนี่ต่างคนต่างหาได้ตามท้องไร่ท้องนาแต่ว่าสมัยนี้ ไม่สามารถที่จะหา ด้วยอำเภอใจได้ครับบางที่บางเจ้าเขาก็ห้ามครับ มีขั้นถึงปรับเลยทีเดียวครับปรับเป็นเงินเลยทีเดียวครับก็ฝากตรงนี้ไว้เตือนพ่อแม่พี่น้องใครที่ชอบแย่ไข่มดแดงเนาะครับบางคนก็เริ่มเลี้ยงแล้วครับใครมีต้นหมากรากไม้ก็เริ่มมาอนุบาลเริ่มเลี้ยงให้มันอยู่ของเขาตามธรรมชาติบางคนก็เอาพวกเศษ อาหารหรือซากสัตว์นี่ครับเอาไปให้กิน เพื่อที่จะอนุบาล อนุรักษ์มดแดงไว้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ในช่วง เดือนมีนา เมษาเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเดือนที่ เขากำลังออกไข่เนาะเขากำลังออกไข่ก็ เป็นผลผลิตที่ค่อนข้างราคาแพงแล้วก็เป็นผลผลิตที่อร่อยมากๆแนะนำครับใครมีต้นหมากรากไม้มาทำแบบผม รับรองคุณมีมดแดงกินทุกปีแน่นอน อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับวันนี้มาบอกวิธีการดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม